สวัสดีครับผู้ที่สนใจการเลี้ยงหมูป่านะวันนี้เราก็พามาดูกับ หมูป่าครับของฟาร์มเบิร์ดสามัญชนนี่เป็นแม่หนึ่งที่ผมแยก ไว้ต่างหากครับก็ท้องแก่แล้วครับ นี่นะครับ แบบอ้วนเลยนะครับกินอาหารทั้งวันนะครับ นี่อ้วนนะครับรอบก่อนได้7ตัวครับรอบก่อน นี่นะครับ ผมไม่ได้ให้กินลำให้กินอาหารอะไรนะผม ต้มเศษผักใส่เศษอาหารนะพวกร้านเนื้อย่างนะครับ แล้วก็พวกไส้ปลาพวกหัวปลานะครับให้หมูกินเนี่ยก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ได้ ผมก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอกครับออกเนี่ยไม่เกินอาทิตย์นี้หรอก นี่ครับประมาณ100 โลนะผมคิดว่าตัวใหญ่นะครับเนื้อแน่นเลยแหละ เนี่ย นี่ครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจลูกหมูป่านะครับเพื่อไปบริโภคหรือว่าเลี้ยง นะครับก็รอได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายลง YouTube ให้ดูในข้างไปนะครับ สำหรับการเลี้ยงหมูของผมก็ไม่ยากครับก็ต้มเศษอาหาร นะครับเศษผักตลาดนำมาต้ม ให้กินแค่นั้นนะครับผมไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยครับนี่ มันยังตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตาม ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆหรือมีอะไร แปลกๆใหม่ๆผมก็จะเอามาถ่ายให้ดูนะครับ ขอขอบคุณครับผม